สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับอุ้ยแล้วก็พี่ชิงชิงครับต้อนรับกันเข้าสู่รายการภาษาจีนของหนูเป็นรายการภาษาจีน้ที่ไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนครับผมวันนี้เรามาสอนภาษาจีนกันกับพี่ชิงพี่ชิงบอกคอนเซปต์ก่อน
ฮู <laughs> จะแนะนำพี่ชิงหลายรอบ
โยนผิดมุกมากเลย
โอเค TUHUAนะคะ让我们帮您提高您的汉语水平。
汉语水平ครับผมวันนี้เรากับพี่ชิงจะมาเสนอคำว่าอะไรครับ
半死不活。
คำว่า半死不活半死不活เรามาดูกันเนาะว่า <laughs> อันนี้คือคำตอบว่ามันแปลว่าอะไรเนาะเรามาดูตัวหนังสือกันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปสนใจเขาตัวหนังสือคำแรกก็คือคำว่าปั้นซึ่งแปลว่าครึ่งปั้นเนี่ยแปลว่าครึ่งนะครับหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คืออีปั้นนะครับหนึ่งครึ่งหนึ่งนะปั้นแล้วก็เสือเสือที่แปลว่า
ตาย
เสียชีวิต
เดสมอเล่
เสียชีวิตเสียชีวิตนะครับผม
ไอเดสมอเล่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เนอะ
มันนอกมากเลยอะลำยอง
<laughs> ใครบอกใครบอกเมื่อก่อน
<laughs> ลำยองมากเลยอะกุลีมากเลยอะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาใช้คำว่าเดสมอเล่เยอะกันมากเลยนะ
ตอนเด็กๆ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะ
เสือเสือที่แปลว่าเดสโมเล่แล้วก็ปู้ที่แปลว่าไม่ หัวที่แปลว่ามีชีวิต
Alive เออ
ยังคงมีชีวิตอยู่เพราะนั้นประโยคนี้แปลว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีชีวิตอยู่แต่ครึ่งหนึ่งมันก็ไม่มีชีวิตอยู่มันจะตายหรือมันไม่ตายมันยังไงก็ไม่รู้มันจะเป็นสถานการณ์
ไม่รู้ว่ามันจะตายหรือว่ามันจะอยู่
มันใช่มันจะอยู่หรือมันจะตายหรือมันยังไงก็ไม่รู้ก็คือมันดูเหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตายดูเหมือนจะไม่ตายแต่ก็ตายประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
งง
ก็คือแบบเอาไว้สมมติว่าปลูกต้นไม้หนึ่งต้น เอาไว้ในออฟฟิศทุกวันเลยไม่เคยเอามันออกไปตากแดดหรือไม่เคยรดน้ำเลยแต่ไอ้ต้นไม้เนี้ย
มันก็เริ่มเหี่ยวแล้วมันเริ่มเหี่ยว
จะได้เห็นนิดนึงแต่มันยังไม่ตาย
อืม
เราก็เห็นไอ้โย你这个花半死不活你这个花半死不活เอ้ยดอกไม้เธออะมันแบบ半死不活มันจะตายแล้วนะประมาณว่ามันจะตายแล้วนะหรือว่ามันอาจจะไม่ตายก็ได้นั่นเอง
เออ
ยกตัวอย่างอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ
ก็คือเหมือนตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่สมมติว่า
แล้วก็
ทำงานเดือนหนึ่งเนี่ยได้เงิน10 บาทอะได้เงิน10
2,000อ้าว
บาท
ฉันยังได้ตั้ง 2,000
สมมติว่าได้เงิน10 บาทเดือนหนึ่งแต่เดือนนี้โดนหักไปครึ่งหนึ่งก็คือ5 บาท
5 บาท
เหลือ5 บาทเดือนหนึ่งเราอยู่ได้ปะ อยู่ได้
<laughs> อยู่ได้
อยู่ได้
โอ้
<laughs> พูดถึงจะอยู่ได้ก็อยู่ได้จะอยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้
จริงเหรองั้นเดี๋ยวจะลงไปบอกบัญชีว่า5 บาทอยู่ได้
ตัวกับพี่ตัวครับก็สมมติว่าจะเหมือนจะอยู่ได้ก็อยู่ได้อยู่ไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้เนาะว่าไปแล้วอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ เออ
เหลือเงินเท่านี้แล้วก็บอกว่า我这个月的工资半死不活这个半死不活的工资ก็ได้เนาะ这个半死不活的工资我怎么能让我活下去ก็จะเป็นประมาณนี้ความหมายของเขาของคำว่าอีกครั้งหนึ่ง半死不活พี่ชิง
半死不活
半死不活โอเคครับเดี๋ยวเราจะนับ1ถึง3แล้วให้มาดูหน้าพี่ชิงกันว่า半死不活จะเป็นยังไง1
โอ้ย
2 3เนี่ยแหละคือหน้า半死不活จะตายก็ไม่ตายจะไม่ตายก็ไม่ตายก็ เนี่ยแหละอาการหนักแล้วครับผม
เซ็ง
เดี๋ยววันนี้พาพี่ชิงไปหาหมอก่อนเนาะโอเคปะ
หาหมออะไรอะ
ก็เธอจะตายแล้ว
หมออะไร
หมออะไรวะมันโยนมุกอะไรมาวะ
<laughs> โอเคไม่ได้เตรียม <laughs> ไม่ก็กลัวว่าเดี๋ยว
หมออะไรอะถ้าจะเล่นเล่นหมออะไร
<laughs> ไม่รู้
半死不活这个笑话真半死不活
<laughs> แปลก
ครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ขอขอบคุณตากล้องช่างไฟช่างเฮ้ยตากล้องเราตัดผมมาใหม่เว้ย
ไม่ตากล้องสวิชเรา
พี่ปามาเร็ว มาโชว์เร็วสวิต <laughs> กล่องอย่ามายุ่งกับกู <laughs> ครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็ขอขอบคุณ TCI TV แบบ TCI TV ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้สถานที่ไฟกล้องแล้วก็อินเทอร์เน็ต แล้วก็พิธีกรสวยๆหล่อๆอย่างเราเรามานะครับผมสำหรับวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ คนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้เจอกันในคลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับมีความรู้กับการเรียนครั้งนี้ของเราไปเนาะไม่เอาแบบปั้นสือปูหัว สวัสดีครับ